ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ช่องตาชานบรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกภูเขานะครับ หมอกกำลังขึ้นนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ วันนี้ก็ คณะยูทูบเบอร์ลุงป้าก็ นะครับ เดินทางไปทอดผ้าป่านะครับ ทอดผ้าป่า ไปบวชไปงานบวชนะครับ ไปงานบวช ก็มีผ้าป่าด้วยนะครับทำงานบวชด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ยังรอครับ รอรอเพื่อน YouTube ยังมาไม่ครบ เนาะมาไม่ครบกันนะครับ
ว่าต้องให้พี่กัปตันขับแล้วล่ะถึงจะทัน ขับไม่ทันหรอก ออกมาจากไหน
เขาไปหมดแล้ว เหลือแต่ใครแล้ว เหลือแต่พวกเรา นี่ ไม่ได้ไป อืม ไม่ได้ อยู่นี่ละ จ้องพองอยู่นี่ละถ้าเฮาอยู่กับลูกกับหลานมานี่ละ พูนเพิ่นก็ไปลักเบิ่งอัน ไปลักเบิ่งอัน อันนั้นอยู่ผู้เดียวพู เบิ่งเบิ่งหยัง
อันมึงเขาเอากระแลบใส่ปลาไง
โอ้เอากระเล็บใส่ปลา
เออ
โอ
นี่นะนี่นะมันกำลังเฮ็ดอยู่นี่
้ โอ้
มัน มันมีเทคนิคแล้วเรามึงมันนะมันกำลังเฮ็ดน่ะ
อ่า
มันกำลังแต่ง
โอ้
ปลาน้อยปลาใหญ่ได้เบิดเพราะว่าแต่กระดาษมันนะ
อืม
ขนาดมันเฮ็ดนะกระแลบอันแบบว่าซื้อมาใส่หนูนั่นแหละ
โอ้
จังก็มันสิดัดแปลงอะไรมันจะมาหน้าหน้ามันหน่อยมึง มันใส่แหละใส่เหยื่อแล้วป้อนลงไปนะ
อืม โอ้
พอลงไปแล้วมันสิเฮ็ดสัญญาณหรือเฮ็ดหยังไว้แล้วมันถึง
คือกันกับปลามาคาบคือกับหนูคาบมากระบอกนั่นละ
เออมันสิเข้าไปแล้วมันแกบโลดน่ะนะแต่ว่ามันแข็งมึงอยู่เด้
อ่า อืม
แต่มึงเอียดมันหยังมันได้โอ้ตัวได้คูแนวแต่แสดงว่าบักได้ไปตอกแล้วหันเซ็ตกูแนว
อืม อืม <laughs> แมน
ตั้งแต่กระปูขึ้นไป
อืม ถือเบิดแล้วเขาเฮ็ดได้ หมอกขึ้นนะครับ ยามเช้านะครับ หมอกขึ้นนะครับ ยามเช้านะครับ มีหมอกด้วยนะครับ เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับ เมื่อวานก็มีหมอกนะครับ เมื่อวานก็มีหมอก เปิดท้ายแล้ว
ตายบัดนี้เจ้าไปยืนบ่ได้เลยมีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงนั่งราคาได้อยู่
ใส่เขียวสิได้ออกโล่งมา
เต็มแล้ว
ใส่เขียว วันนี้มาเนี่ย ไปบ่ ตามไปหน้าเนาะ
เปิดไว้สิรถไปยัง นะไปที่นั่ง ไปที่นั่ง ไปเลยแล้ว เปิดไว้ยังสิละ
มันรุดแต่ผู้แห้งเนาะ
ไปที่นั่ง
อันนี้ตาก็ไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ บรรยากาศยามเช้าเย็นดีนะครับ อากาศดีนะครับ อากาศดีนะครับ ดูสิครับ หมอกมันกำลังขึ้นหมอกกำลังขึ้นนะครับภูเขาเนาะ โอ้วิวสวยงามมากนะครับ ไปดูครับ ชอบดูธรรมชาติครับ เสียงกบเสียงเขียดมันร้องฝนมันตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ โน่นดูสิครับ เมื่อคืน <coughs> ฝนตกแรงมากครับเมื่อคืนครับ ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืนเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ